ไขปริศนาญาณหยั่งรู้ของพระพุทธเจ้า เหตุใดพระองค์ถึงมองเห็นอนาคต เพราะสามารถส่องญาณไปได้ทั่วจักรวาลด้วยจิตที่เร็วเหนือแสง ชาวพุทธเรามีความเชื่อกันอยู่อย่างหนึ่งว่า พระพุทธเจ้าทรงมีญาณหยั่งรู้อนาคต หรือที่ภาษาพระเรียกว่า อนาคตังสญาณ หากใครเคยอ่านพระไตรปิฎกหรือได้ยินได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ ก็จะพบว่าพระพุทธเจ้าทรงทำนายเหตุการณ์ในอนาคตเอาไว้มากมายหลายเรื่อง และคำทำนายเหล่านั้นก็จะต้องเป็นจริงอย่างแน่นอน เพราะพระองค์ย่อมไม่พูดในสิ่งที่ไม่เป็นจริงตามที่พูด คำถามก็คือ การหยั่งเห็นอนาคตหมายความว่าอย่างไร หมายถึงการคาดการณ์แบบคณิตศาสตร์ใช่หรือไม่ อย่างเช่น ถ้ารถยนต์วิ่งด้วยความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราก็สามารถคำนวณได้ว่า อีก 7 ชั่วโมง รถคันนั้นจะต้องวิ่งได้ระยะทาง 700 กิโลเมตร การคาดการณ์แบบคณิตศาสตร์นี้ไม่น่าจะใช่ เพราะถ้าหมายถึงอย่างนี้ การหยั่งเห็นอนาคตก็จะไม่ใช่การเห็นจริงๆ แต่จะเป็นเพียงแค่การคาดคะเนเท่านั้น ซึ่งอาจผิดพลาดได้ เช่น รถยนต์เกิดยางแบนระหว่างทาง ทำให้วิ่งไปไม่ถึง 700 กิโลเมตร การหยั่งเห็นอนาคตของพระพุทธเจ้าจะเป็นการเห็นจริงๆได้ก็ต่อเมื่อ เหตุการณ์ในอนาคตนั้นมีอยู่จริงและเกิดขึ้นแล้วจริงๆ ทำนองเดียวกับที่เหตุการณ์ในปัจจุบันมีอยู่และกำลังเกิดขึ้น เพราะถ้าเหตุการณ์ในอนาคตมีอยู่จริงและเกิดขึ้นจริง การมองเห็นอนาคตก็สามารถเป็นไปได้ คำถามต่อมาก็คือ เหตุการณ์ในอนาคตที่มีอยู่จริงและเกิดขึ้นแล้วจริงๆนั้นหมายความว่าอย่างไร คำถามนี้สามารถตอบได้ด้วยทฤษฎีของไอน์สไตน์ที่ว่า ไม่มีอะไรในจักรวาลนี้ที่เคลื่อนที่เร็วกว่าแสง ดังนี้ สมมุติว่าเรามีเพื่อนเป็นมนุษย์ต่างดาว ซึ่งอยู่ห่างจากโลกประมาณ 10,000 ปีแสง ถ้าเราอยากรู้ว่าขณะนี้ดาวของเพื่อนเป็นอย่างไร เราจะไม่มีทางรู้ได้เลย เพราะภาพดาวของเพื่อนที่เราเห็นในกล้องส่องทางไกลนั้น เป็นภาพของอดีตเมื่อ 10,000 ปีที่แล้ว ซึ่งแสงต้องใช้เวลาเดินทาง 10,000 ปี ในการสะท้อนภาพจากดาวของเพื่อนมาถึงดวงตาของเรา หรือถ้าใช้วิธีโทรศัพท์ไปหา เราก็ต้องรอ 10,000 ปี เสียงของเราถึงจะเข้าหูเพื่อน แล้วก็ต้องรออีก 10,000 ปี เสียงของเพื่อนถึงจะเข้าหูเรา เนื่องจากคลื่นโทรศัพท์ซึ่งเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็เคลื่อนที่ได้เร็วเท่าแสงเช่นกัน ถึงตอนนั้นคำตอบเกี่ยวกับขณะนี้ของดาวของเพื่อนก็กลายเป็นอดีต 20,000 ปีไปแล้ว นี่คือข้อจำกัดของธรรมชาติที่ผูกมัดมนุษย์เอาไว้ แต่สำหรับพระพุทธเจ้านั้น การตรัสรู้ของพระองค์ส่งผลให้พระองค์มีความสามารถพิเศษที่จะส่องญาณไปในที่ใดก็ได้ในจักรวาลโดยไม่ต้องกินเวลา เพราะทรงก้าวข้ามข้อจำกัดของคนธรรมดาไปแล้ว ความสามารถพิเศษนี้จึงทำให้พระพุทธเจ้ามองเห็นเหตุการณ์ที่คนธรรมดามองไม่เห็น และเหตุการณ์ในอนาคตสำหรับคนอื่น ก็จะกลายเป็นเหตุการณ์ในปัจจุบันสำหรับพระองค์ ขอให้นึกถึงตัวอย่างสมมุติเมื่อสักครู่นี้ว่า เมื่อเราถามเพื่อนต่างดาวเกี่ยวกับความเป็นไปของดาวของเพื่อน แล้วเพื่อนตอบกลับมาว่า ดาวของฉันกำลังจะแตก เราต้องรออีกหมื่นหมื่นปี ถึงจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับดาวของเพื่อน แต่ถ้าบังเอิญว่าตอนนั้นเราอยู่กับพระพุทธเจ้า ซึ่งเห็นแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับดวงดาวนั้น ด้วยการส่องญาณ พระองค์ก็จะสามารถพยากรณ์เหตุการณ์ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ล่วงหน้า เกี่ยวกับดวงดาวนั้นให้เราฟังได้อย่างแม่นยำไม่ผิดเพี้ยน นี่คือคำตอบของปริศนาที่ว่า พระพุทธเจ้ามองเห็นอนาคตได้อย่างไร
หลวงปู่ไดโนเสาร์ยืนยันความมีอยู่จริงและเมตตา แสดงอธิบายหลักฐานที่รับรองเรื่องพระพุทธเจ้ามีจริง วันนี้มีโยมมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์สิรินธร เลยขึ้นมานมัสการองค์หลวงปู่ที่ศาลาหลวงพ่อบันดาลฤทธิผล จึงกราบเรียนถามปัญหาคาใจในเรื่องการมีอยู่จริงของพระพุทธเจ้า จึงได้กราบเรียนถามหลวงปู่ดังนี้ โยม หลวงปู่ครับ พระพุทธเจ้ามีจริงหรือเปล่าครับ หลวงปู่ มีจริงสิ ทำไมจะไม่มี โยม เราจะพิสูจน์ยังไงครับ ว่าพระพุทธเจ้ามีจริง และคำสอนที่อยู่ในพระไตรปิฎกเป็นของจริง อาจเป็นพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งเขียนขึ้นมาเองก็ได้ หลวงปู่ ไดโนเสาร์มีจริงไหมคุณ โยม มีสิครับผม หลวงปู่ อ้าว คุณรู้ได้ไงว่าไดโนเสาร์มี อาจเป็นใครคนใดคนหนึ่งเอาอะไรมาหล่อเป็นโครงกระดูก แล้วแต่งเรื่องหลอกพวกคุณก็ได้ โยม ก็มีฟอสซิล มีโครงกระดูก มีนักวิชาการรับรองว่าไดโนเสาร์มีจริง เป็นสัตว์ที่เคยมีชีวิตอยู่ในโลกนี่ครับ มีการพิสูจน์ มีเอกสารรับรอง หลวงปู่ ถ้าคุณว่าอย่างนั้น พระพุทธเจ้าก็ทรงมีจริง พระธาตุหรือกระดูกของพระองค์ยังอยู่ พระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงก็ยังอยู่ พระอรหันต์ พระอริยเจ้าที่ประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระองค์ก็ยังพ้นทุกข์อยู่ ท่านเหล่านั้นก็ยืนยันว่า พระธรรมของพระองค์ปฏิบัติได้จริง และพิสูจน์แล้วเห็นผลจริง พวกเราผู้เกิดไม่ทันก็อาศัยพระธรรมคำสั่งสอนนั้น ปฏิบัติตามแล้วก็เห็นผลตามนั้น ถ้ามีครูบาอาจารย์องค์ใดองค์หนึ่ง แต่งพระไตรปิฎกมา หลวงปู่ก็ถือว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้า เพราะภูมิธรรมในชั้นพระไตรปิฎกเป็นธรรมชั้นพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ทรงแสดงได้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เป็นพระอรหันต์ พระอริยเจ้าทั้งหลาย ผู้ประพฤติปฏิบัติตาม ล้วนแต่เคารพในพระพุทธเจ้า และพระธรรมคำสั่งสอนนั้น พระพุทธเจ้ามีจริง พระธรรมปฏิบัติได้จริง เห็นผลจริง พระพุทธเจ้าไม่ได้หลอกเรา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ไม่หลอกเรา เพราะพระไตรปิฎกนั้นก็เป็นเครื่องรับรองความมีอยู่ของพระพุทธเจ้านั้น โยม อย่างนั้นผมจะเคารพต่อครูบาอาจารย์ และปฏิบัติตามพระไตรปิฎก จะสามารถพ้นทุกข์และเข้าสู่พระนิพพานเป็นพระอริยะเจ้าได้ใช่ไหมครับหลวงปู่ หลวงปู่ ไม่ได้ บางคนหลงหนังสือ หลงพระไตรปิฎกจนลืมพระธรรม บางคนหลงครูบาอาจารย์ ก็เที่ยวกราบเที่ยวเฝ้า จนลืมการปฏิบัติ อะไรที่สอนเราได้ ที่เราพิจารณา เพื่อลดความอยากละกิเลสตัณหาได้ อันนั้นก็พระธรรม เราอาศัยพระไตรปิฎกและครูบาอาจารย์เป็นแนวทาง เป็นหลักยึด เพื่อเข้าสู่พระนิพพาน แต่การหลงยึดหลงติดในพระไตรปิฎก หลงติดในครูบาอาจารย์ ก็เป็นเครื่องขวางกั้นพระนิพพานได้เหมือนกัน หลงมันก็คือหลง จะให้เดินตามทางที่ถูกต้อง ไม่หลง เข้าใจนะ